จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราสามารถทาครีมกันแดดกับแป้งได้ในเวลาเดียวกัน วันนี้นะคะแวร์มีตัวเด็ดเลยค่ะ ที่อยากจะมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ K and N Foundation Sunscreen ซองนี้นะคะเป็นครีมกันแดดเนื้อแป้งค่ะ ที่สามารถทาแทนแป้งได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เกลี่ยเนื้อครีมให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอก่อนออกแดดเท่านั้นค่ะ แค่นี้นะคะก็สามารถลดเวลาในการแต่งหน้าไปได้แล้วค่ะ ต้องบอกว่าซองนี้นะคะเป็นแป้งพับเนื้อครีมนะคะ ไม่ใช่ cushion นะ ตัวน้องเขานะคะมีเนื้อที่บางเบาค่ะ สามารถปกป้องผิวเรานะคะ จากแสงแดดได้นะคะ เพราะว่าน้องเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ ทาแล้วนะคะทำให้ผิวหน้าของเราดูขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็เรียบเนียนขึ้นอีกด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะน้องเขายังช่วยทำให้จุดด่างดำนะคะ จางลง และก็ยังให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวของเราอีกด้วยนะคะทำให้เราสามารถเผยผิวนะคะ ที่สวยใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ K and N Foundation Sunscreen ซองนี้นะคะ สามารถคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ ทาแล้วนะคะ ต้องบอกว่าหน้าเราไม่มี drop นะคะ และก็ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นไม่อุดตันผิวของเราอีกด้วยนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสีผิวเลยค่ะ หมดปัญหาในการเลือกเบอร์แป้งนะคะ ให้ลำบากใจอีกต่อไปค่ะ ใครนะคะที่สนใจก็สามารถไปหาตามได้นะคะ ตามพิกัดที่แวร์ทิ้งไว้ค่ะ